มาถึงแล้วนะครับ ห้าศูนย์สอง ตัวธรรมดา ไม่ต้อง X ก็ถึงครับ ห้าร้อย X ดอกอย่างโหด X Max เดิมๆ แกะภูเขาเดิมๆ ซี อาร์ เอฟ ก็เดิมๆ ตัวนี้ตัวพันนะครับ นี่คือฮองวรรณา unseen แห่งใหม่ของ จังหวัดอุบลราชธานี ที่เขาว่ากันว่าโหด โดดน้ำเลยไหม อันนี้ตัวอย่างไม่ดีนะครับ มาเที่ยวแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อม ครับ ก็กลุ่มสมาชิกของอ้นอัวบ้านเพื่อนนะครับ นำทีมโดยพี่หน่องพี่แก้ว พี่หนึ่ง โดดไหมพี่แก้ว โดดไหม โดดไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว unseen แห่งใหม่ของอุบลราชธานี มาถึงได้ไงวะ ที อาร์ เค ไม่ธรรมดาครับ ฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนเมื่อคืน สวยครับ เที่ยวได้เฉพาะหน้าฝน โอเคครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นน้ำแล้ว